วิถีของคนอธรรมนั้นจะมีผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างแน่นอน และผลลัพธ์ที่ตามมาจากความอธรรมนั้นรับรองเลยว่าไม่น่าภิรมย์เลย ให้เรามาศึกษาด้วยกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของคนอธรรมนั้นเป็นอย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับทาง CGN ไทยทุกวันเลยนะครับ เป็นรายการที่ดีๆ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะรายการนี้จะนำพระวจนะของพระเจ้าอย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อให้พี่น้องได้ศึกษาด้วยกันนะครับ กับผมองค์การ เดชยานะครับ ในพระธรรม 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 1 ข้อที่ 38 ถึงข้อที่ 53
1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 1 ข้อ 38 ถึง 53
ดังนั้นสาโดกปุโรหิต นาธานผู้เผยพระวจนะ และเบนายาบุตรเยโฮยาดา และคนเคเรธีกับคนเปเลตได้ลงไปจัดให้ซาโลมอนประทับบนล่อทรงของพระราชาดาวิด และได้นำท่านมาถึงน้ำพุกีโฮน แล้วสาโดกปุโรหิตได้นำเขาสัตว์ที่บรรจุน้ำมันมาจากเต็นท์ของพระเจ้า แล้วเจิมตั้งซาโลมอนไว้ และเขาทั้งหลายก็เป่าเขาสัตว์ และประชาชนทั้งปวงกล่าวว่า ขอพระราชาซาโลมอนทรงพระเจริญ และประชาชนทั้งปวงก็ตามเสด็จขึ้นไป พร้อมกับเป่าขลุ่ยและเปรมปรียิ่งนัก จนแผ่นดินสะเทือนเพราะเสียงของเขาทั้งหลาย เมื่ออโดนียาและบรรดาแขกที่อยู่กับท่านรับประทานเสร็จแล้ว ก็ได้ยินเสียงนั้น และเมื่อโยอาบได้ยินเสียงเขาสัตว์ ก็พูดว่าทำไมพระนครจึงมีเสียงอึกทึกครึกโครม ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ นี่แน่ โยนาธานบุตรอาบียาธาปุโรหิตก็มาถึง และอโดนียาก็กล่าวว่า เข้ามาเถิด เพราะเจ้าเป็นคนดี และคงนำข่าวดีมา โยนาธานกราบเรียนอโดนียาว่า ไม่ใช่ข่าวดี เพราะพระราชาดาวิดเจ้านายของพวกเราได้ทรงให้ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ และพระราชามีรับสั่งให้สาโดกปุโรหิต นาธานผู้เผยพระวจนะ และเบนายาบุตรเยโฮยาดา กับคนเคเรธีและคนเปเลตตามโซโลมอนไป และเขาทั้งหลายก็จัดให้ซาโลมอนประทับบนล่อทรงของพระราชา และสาโดกปุโรหิตกับนาธานผู้เผยพระวจนะ ได้เจิมตั้งซาโลมอนเป็นกษัตริย์ณน้ำพุกีโฮน และเขาทั้งหลายก็ขึ้นมาจากที่นั่นด้วยความเปรมปรี เพราะฉะนั้นในกรุงจึงอึกทึกครึกโครม นี่เป็นเสียงที่ท่านทั้งหลายได้ยิน นอกจากนี้ซาโลมอนได้ประทับบนพระราชบัลลังก์ด้วย และยิ่งกว่านั้นอีก พวกข้าราชการของพระราชา ก็เข้าไปถวายพระพรแด่พระราชาดาวิดเจ้านายของพวกเราว่า ขอพระเจ้าของฝ่าพระบาททรงทำให้พระนามของซาโลมอนเลื่องลือไปยิ่งกว่าพระนามของฝ่าพระบาท และขอทรงทำให้บัลลังก์ของซาโลมอนยิ่งใหญ่กว่าบัลลังก์ของฝ่าพระบาท และพระราชาก็โน้มพระกายลงบนแท่นบรรทม และพระราชาก็ตรัสด้วยว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ผู้ประทานคนหนึ่งให้นั่งบนบัลลังก์ของเราในวันนี้ และตาของเราเองได้เห็นแล้ว แล้วแขกทั้งปวงของอาโดนิยาก็กลัวจนตัวสั่นและลุกขึ้น ต่างคนต่างไปตามทางของตน ส่วนอาโดนียาก็กลัวซาโลมอนจึงลุกขึ้นไปจับเชิงงอนของแท่นบูชามีคนไปกราบทูลซาโลมอนว่าดูสิอาโดนียากลัวพระราชาซาโลมอนเพราะนี่แน่ท่านจับเชิงงอนที่แท่นบูชาอยู่กล่าวว่าขอพระราชาซาโลมอนได้ปฏิญาณแก่ข้าพเจ้าก่อนว่าจะไม่ทรงประหารผู้รับใช้ของท่านด้วยดาบ และซาโลมอนตรัสว่าถ้าแม้เขาสำแดงตัวได้ว่าเป็นคนดีผมสักเส้นเดียวของเขาจะไม่ตกลงยังพื้นดิน แต่ถ้าพบความอธรรมอยู่ในตัวเขาเขาจะต้องถึงแก่ความตายพระราชาซาโลมอนทรงใช้คนไปนำท่านลงมาจากแท่นบูชาและท่านก็มากราบลงต่อพระราชาซาโลมอน และซาโลมอนตรัสกับท่านว่าจงกลับไปวังของท่านเถิด
เมื่อเราได้อ่านพระธรรมตอนนี้นะครับเราจะเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ของคนอธรรมนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ก่อการกบฏหรืออโดนิยาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นผลลัพธ์ของคนชอบธรรมแล้วว่าเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับว่าผลลัพธ์ของคนอธรรมในอีกฟากหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรสิ่งที่ผมเห็นนะครับประการที่หนึ่งก็คือคนอธรรมนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเขาจะพ่ายแพ้และหวาดกลัวครับพระคัมภีร์บอกว่าแล้วแขกทั้งปวงของอาโดนียาก็กลัวจนตัวสั่นและลุกขึ้นต่างคนต่างไปตามทางของตัวเองหมายความว่าอะไรครับวงแตกนั่นเองกระจัดกระจายเลยพอรู้ว่าตัวเองแผนการการคิดกบฏของตัวเองไม่สำเร็จนี่คือเกิดความหวาดกลัวเกิดขึ้นในใจทันทีข้อ51มีคนไปกราบทูลซาโลมอนว่าดูสิอาโดนียากลัวพระราชาซาโลมอนพี่น้องครับคนอธรรมเริ่มต้นก็โอ้อวดและเย่อหยิ่งจองหองแต่สุดท้ายจบลงด้วยความพ่ายแพ้และความหวาดกลัวส่วนคนชอบธรรมนั้นเริ่มต้นด้วยความถ่อมใจแต่จบลงด้วยการถูกยกชูและชื่นชมยินดีกับพระเจ้าเราไม่หวาดกลัวเลยแต่คนอธรรมนั้นจะหวาดกลัวพี่น้องครับถ้าเราไม่อยากพ่ายแพ้และหวาดกลัวถ้าเราไม่อยากให้เราจบแบบไม่สวยก็อย่าอยู่ในวิถีของคนอธรรมเพราะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่คุ้มกันเลยจริงๆผมอยากหนุนใจท่านนะครับให้ดำเนินชีวิตรักษาชีวิตกับพระเจ้าให้อย่างดีเสมออย่าให้เราเป็นเหมือนอย่างตัวอย่างของอโดนิยาและก็พวกที่คิดก่อกบฏนะครับความพ่ายแพ้และความหวาดกลัวไม่มีใครชอบเลยถ้าไม่ชอบเราต้องกลับไปหาจุดเริ่มต้นว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นแบบนี้แต่นั้นเองเราต้องเป็นคนชอบธรรมครับเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมเราก็จะประสบความสำเร็จและชื่นชมยินดีกับพระเจ้าเห็นไหมครับนี่คือประการที่1ประการที่2ที่ผมเห็นผลลัพธ์ของคนอธรรมที่เกิดขึ้นก็คือได้รับการลงโทษครับอยู่ในข้อที่52ถึงข้อที่53คนอธรรมจะไม่พ้นพระอาชญาของพระเจ้าหรือการลงโทษจากพระเจ้าอย่างแน่นอนอโดนียาวิ่งไปจับเชิงงอนที่แท่นบูชาพระคัมภีร์ได้บอกไว้เพราะอะไรครับเพราะเขารู้ว่าเขาทำผิดแล้วและสัญลักษณ์ของการไป จับเชิงงอนที่แท่นบูชานั้นแสดงถึงพระเมตตาและการอภัยโทษจากพระเจ้านั่นเป็นการแสดงออกและรู้ว่าตัวเองได้รับโทษแน่นอนชีวิตของเราหลายครั้งก็เป็นแบบนี้ครับเรานั้นมุทะลุมุ่งหน้าไปก่อนไม่ปรึกษาพระเจ้าแต่ยกตัวเองขึ้นแต่พอมีปัญหาก็วิ่งเข้ามาหาพระเจ้าพี่น้องครับในมุมหนึ่งก็ดีที่เราวิ่งเข้ามาหาพระเจ้าเมื่อเรามีปัญหาแต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเราปรึกษาพระเจ้าเริ่มต้นให้ถูกในการปรึกษาพระเจ้าเริ่มต้นให้ถูกโดยการไม่ยกตัวเองขึ้นที่จะไม่ตัดสินทำอะไรตามใจของตัวเองชีวิตเราคงไม่วุ่นวายและสับสนขนาดนี้อย่าให้ชีวิตของท่านวงแตกเหมือนอาโดนิยาและพรรคพวกเลยครับพี่น้องครับดังนั้นเราจงแสวงหาการทรงนำของพระเจ้าก่อนที่จะลงมือทำอะไรก่อนที่เราจะผิดพลาดและเราได้รับโทษในที่สุดถ้าเราไม่ปรึกษาพระเจ้าดังนั้นเองวันต่อวันผมอยากหนุนใจท่านนะครับให้พระเจ้านำหน้าท่านเสมอให้พระเจ้าอยู่ข้างหน้าท่านเสมออธิษฐานพึ่งพาพระองค์เสมอๆเพื่อเราจะไม่พลาดทางอันดีหรือได้รับการลงโทษจากผลของการที่เรานั้นไม่ปรึกษาพระเจ้านั่นคือประการที่2ประการที่3ผลลัพธ์ของคนอธรรมที่ได้รับก็คือว่าเป็นพระคุณพระเจ้าจริงๆนะครับก็คือได้รับโอกาสให้กลับใจใหม่อยู่ในข้อที่52ถึง53โซโลมอนนั้นสามารถที่จะสั่งฆ่าพี่ชายตัวเองได้เพราะพี่ชายตัวเองนั้นมีความผิดอย่างยิ่งใหญ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองและผิดต่อกษัตริย์โดยคือการคิดการกบฏเพราะโทษบาปที่ได้ทำไว้เขาก่อกบฏและชิงบัลลังก์วางแผนลับๆกับคนชั่วกับคนอธรรมด้วยกันเพื่อชิงบัลลังก์จากพ่อแต่โซโลมอนไม่ทำเช่นนั้นครับแต่กลับยกโทษให้โอกาสและไว้ชีวิตพี่ชายนั่นทำให้ผมระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าจริงๆบางครั้งเราเองก็เป็นเหมือนคนอธรรมเหมือนกับอาโดนิยาแต่ว่าพระเจ้ารักเรามากพระเยซูพระองค์ลงมาตายไถ่บาปบนไม้กางเขนเพื่อจะยกโทษความผิดบาปของเราพระองค์ทรงให้อภัยเราความรักพระองค์ไม่มีเงื่อนไขและไม่มีสิ้นสุดและไม่จำกัดพระองค์อยากให้เรารื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์อยากให้มนุษย์กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าใหม่พี่น้องครับเพียงแค่เราเองนั้นก็ต้องพิสูจน์ผลของการกลับใจด้วยเช่นเดียวกันโซโลมอนเองก็บอกอโดนิยาบอกว่าถ้าไม่พบการอธรรมในชีวิตของพี่ชายก็ให้เขารอดไปเขาต้องพิสูจน์ตัวเองเราเองทั้งหลายก็ต้องพิสูจน์ตัวเองการพิสูจน์ตัวเองนั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำอะไรอย่างมากมายนะครับการพิสูจน์ตัวเองที่ดีที่สุดคือการยอมว่าเราตัวเองนั้นเราไม่ดีอะไรเข้าไปพึ่งพาพระเจ้าเป็นการพิสูจน์ที่ง่ายมากๆเพียงแค่รับว่าตัวเราเองไม่ดีอย่างไรไปขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าเพราะอะไรครับเราถึงทำเช่นนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวเราเองได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้เราได้พี่น้องครับความจริงแล้วเราต้องการพระเจ้าให้เข้ามาพัฒนาชีวิตของเราทุกวันความจริงแล้วชีวิตของเรานั้นใจบาปของเรานั้นมันมักจะแสดงตัวตนความบาปออกมาเสมอตัวตนบาปของเรานั้นยังออกฤทธิ์อยู่และเราไม่สามารถก้าวข้ามหรือชนะมันได้เราจึงต้องเข้าไปพึ่งพาพระเจ้าทุกวันทุกวันเพื่อให้เรานั้นได้รับการอภัยโทษเพื่อเรานั้นจะได้รับการโอกาสนี้ในการกลับใจใหม่นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของคนอธรรมนะครับซาโลมอนนั้นเป็นกษัตริย์ที่แสดงความรักของพระเจ้าได้ดีมากๆเขา ผลลัพธ์ของคนอธรรมถึงแม้จะพ่ายแพ้และหวาดกลัวได้รับการลงโทษแต่เขาก็ได้รับโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในผลลัพธ์ของคนอธรรมที่ผมเห็นในพระธรรมตอนนี้ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์หลายครั้งเราก็เป็นคนอธรรมและเราก็ได้รับผลลัพธ์ของความอธรรมหรือความบาปนั่นคือความตายนั่นคือการถูกตัดให้ห่างออกจากพระเจ้าแต่ขอบคุณพระองค์แม้ว่าชีวิตของเราจะต้องได้รับโทษแม้ชีวิตของเราจะหวาดกลัวกับความบาปกับชีวิตที่สิ้นหวังแต่พระเจ้าก็ยังให้โอกาสสำหรับเราทั้งหลายเหมือนดั่งซาโลมอนให้โอกาสอาโดนียาพระเจ้าก็ให้โอกาสมนุษย์คนบาปอย่างเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันขออย่าให้เราหลงละเลงไปกับวิถีของคนอธรรมแต่ขอให้เรากลับมาสำรวจชีวิตสำรวจตัวเองและพึ่งพาพระคุณพระเจ้าในทุกวันทุกวันเพราะว่าชีวิตของเราต้องการพระเจ้าทุกวันทุกวันตัวบาปนั้นก็ยังออกฤทธิ์อยู่แต่เราเชื่อว่าฤทธิเดชฤทธิอำนาจและพระคุณของพระเจ้าจะสร้างเราพัฒนาเราให้เป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้นวันต่อวันขอพระเจ้าทรงประทานชัยชนะให้กับพี่น้องทุกคนในการต่อสู้กับความอธรรมเพื่อจะไม่ได้รับผลของความอธรรมที่เกิดขึ้นจากการไม่กลับใจขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเมื่อท่านชมรายการ CGN ไทยแล้วนะครับหลายคนเกิดคำถามว่าต้องกดไลค์ไหมต้องกดแชร์ไหมโอ้โหต้องกดไลค์และกดแชร์ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับสิ่งดีๆแบบนี้ท่านต้องกระจายออกไปครับผมอยากหนุนใจนะครับสามารถสนับสนุนมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มกำลังของท่านขอพระเจ้าทรงเมตตาเคลื่อนใจท่านให้สนับสนุนสื่อดีๆแบบนี้สื่อที่พูดถึงเรื่องพระเจ้า CGN ไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอเมนไหมครับ